สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องไทเลยจะมาแบ่งปันบอนสีนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เบอร์โทรใต้คลิปสามารถโทรมาหรือแอดไลน์มาได้นะคะ 0819971219 นะคะ เราใช้บริการขนส่ง KEX ขนส่งเอกชนค่าจัดส่ง 60 บาท ขอยอดขั้นต่ำ 200 บาทนะคะ บอนสีของเรา 3 ต้นร้อยทุกชนิดทุกสายพันธุ์ กระถางไซส์ 4 นะคะ 3 ต้นร้อยคละกันได้นะคะ แต่ขอยอดขั้นต่ำ 200 บาท รวมส่งก็ 260 และขอตัดยอดทุกๆ 12 กระถาง ก็จะเป็นยอด 460 บาทรวมส่งนะคะ มาไวๆเลย มาดูเกอิชา ไม่ได้ถ่ายคลิป 2-3 วันนะคะ โตมากนะคะ เกอิชา หน้าเขียวหน้าทองหน้าแดงนะคะ ก็ทักมาชอบหน้าไหนนะคะ แต่ตอนนี้หน้าร้อน <laughs> ร้อนมาก แต่วันนี้อากาศสดชื่นนะคะ อันนี้ปีกหงส์ มีใบเดียวนี่แหละนะคะ น่าจะท้อง เป็นไม้แยกหน่อนะคะ เรามีไก่สุดสงวนมีเยอะอยู่นะคะ แต่ที่โชว์เนี่ยมี2กระถางนะคะ มี มหาชาตินะคะ มหาชาติ2ใบ มีพญาครุฑนะคะ อันเนี้ยถ้าใครไม่รับนี่เสียดายมากเลยนะคะ อะไรนะ หมอปริญญา หมอปริญญาต้นสูงมากหนึ่งไม้บรรทัดน่ะนะคะ มีนางไหมนี่ก็ต้นสูงมากนะคะ สวยแล้วไก่แก้วตาเสือนะคะ ช่องไทเลยสวยแล้วนะคะ พระนครก็สวยแล้วนะคะ ป้ายมาแบบนี้นะคะ เริ่มมี3ใบแล้วนะคะ เดี๋ยวเลือกให้นะคะ ขุนสันฟอร์มกอ หงเหินมีกระถางเดียว อันนี้ก็แต่ละแม่กุสุมาใบยาวฟอร์มกอนะคะ แต่ถ้าใบกว้างเนี่ย สองใบแต่ก็สวยนะคะ เรามี จึ้งเลยนะคะ อันนี้ก็คืออาทิตย์อุทัย อาทิตย์อุทัยพอดีไปที่สวน ไกลนะคะได้มา เนี่ยเราแยกไว้ที่โน่นนะคะ ก็มี2-3กระถางอยู่นะ อันนี้ อะไรเอ่ย จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็มีมงคลปฐมมงคลปฐมบอนด่างนะคะ มีไก่ราชาวดี โอ้ยต้นใหญ่มากจะส่งอย่างไรนะคะ อย่างนี้ละกันนะคะไก่ราชาวดีถ้าใครจะรับไปทำฟอร์มกอนะคะเราจะถอดกระถางให้นะคะ เอาไปทำฟอร์มกอนะคะถอดกระถางก็5ต้นร้อยละกันเนาะ นะคะ5ต้นร้อยต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะไก่ราชาวดี ก็จะมีจังหวัดหนองบัวลำพู นะคะจังหวัดหนองบัวลำพูมี โอ้สวยแล้วนะคะกวนอิมก็สวยมาก บึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬนะคะ จูกัดเหลียง จูกัดเหลียงสวยมากนะคะ อยู่ที่สวนไกลเนี่ย สวยมากไม่ได้ถ่ายคลิปเดี๋ยววันหลังจะถ่ายคลิปลงไอ้ช็อตมาให้ดูนะคะ ยักษ์เบญกาย โอ้อันนี้ก็สูงใหญ่มากนะคะก็ ถ้าใครจะไปทำฟอร์มกอนะคะก็จะจำหน่ายในราคา5ต้นร้อยเหมือนกันเนาะนะคะ5ต้นร้อยเนี่ยจะถอดกระถางนะคะ จะถอดกระถางนะ5ต้นร้อยนะคะ แต่ถ้าเป็นกระถางก็3ต้นร้อยเนี่ย ใครจะรับไปทำฟอร์มกอ คือต้นมันมีเยอะนะคะอยากกระจายออกเพราะว่าเนี่ย เบญกายเนี่ยเขามี2กระบะเลยนะคะอันนี้ยังไม่ กัด แต่ถ้าท่านถอดกระถางไปทำฟอร์มกอเนี่ยใบพวกนี้ก็อาจจะ เหี่ยวไวนะคะ ก็ไปเลี้ยงเอานะคะ มันก็ได้อย่างเสียอย่างเนาะนะคะได้บอนสีปริมาณเยอะ แต่ก็ต้องไปเลี้ยงใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะเนี่ย แต่ถ้าเอาไปอย่างเงี้ยสวยนะคะ ก็จะมี เพชรบ้านปทุม มันเป็นบอนป้ายแต่มันไม่ป้ายอันนี้2ก้านนะคะ2ก้านใบใหญ่ นี่เหมือนกันกัดแล้วนะคะแต่เราจะมีฟอร์มกอ2-3 ต้นเลยนะเนี่ยฟอร์มกอเยอะเลยใครชอบแต่ฟอร์มกอจะต้นเล็ก ต้องทำใจนะคะ ถ้าอยากได้กอก็ได้ต้นเล็กเพราะว่ามันเบียดกันถ้าได้ต้นใหญ่ ก็สวยจึ้งไปเลยนะคะก้านแข็งแรงไปเลยมีต้นเดียวกระถางหนึ่งมีต้นเดียวมันก็จะโตไวฮกหลงกัดมาแล้วนะคะอันนี้ใบเขาก็มีอะไรแทะแต่ไม่มีปัญหาไม่เป็นปัญหานะคะเพราะว่าต้นใหญ่ถ้าต้นใหญ่หัวเขาก็ต้องมีแล้วล่ะนะคะรากเดินแข็งแรง กัดมาแล้วหลายกระถางนะคะ หลายกระถางมากเนี่ย1 2 3เลยที่กัดมานะคะ ก็จะมี เดี๋ยว อุ้ย นำเสนอหน่อยดีไหมเนี่ยองค์หญิงทอฝัน <laughs> เริ่มโตแล้วลูกสาวนะคะ องค์หญิงทอฝันเราก็ได้มาในราคา เกือบพันอยู่นะคะเนี่ยมาขาย3ต้นร้อยเนี่ย รีบทักมาเลยนะคะรีบทักมาเลย ก็จะมี อันนี้อะไรรัตนสินเนี่ยเขาป้ายอย่างเงี้ยมีกระถางหนึ่งนะคะที่ป้ายอย่างเงี้ยนะคะ3ต้นร้อย นี่ก็เหมือนกันนะคะ มัคควานรังสรรค์ ถ้าใครจะไปทำฟอร์มกอ5ต้นร้อยให้เลยแต่ถอดกระถางนะ ถอดกระถาง5ต้นร้อยนะคะ มันต้นสูงละอันนี้ก็เช่นกันพลายเพชรนะคะถอดกระถาง5ต้นร้อยเช่นกันนะคะ คละกันได้นะ ถอดกระถาง5ต้นร้อยที่ช่องไฮเลยแจ้งมาเนี่ยนะคะท่านสามารถคละกันได้นะคะหรือจะเอาไปทำฟอร์มกอ อย่างละ5ต้นร้อยไปเลยก็ได้นะคะอันต้นสูงมากไม่รู้จะสั่งไม่รู้จะส่งอย่างไรแล้วก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะคะเพราะว่า มันขยายพันธุ์ได้ไวมากนะคะพลายเพชรแตกหน่อแตกกอดีนะคะ เนี่ยเลี้ยงเอาไว้ชมถ้าอยู่นอกตู้จะสวยมากต้นก้านใหญ่สะพานสวยนะคะ อันนี้ ทศกัณฐ์ลืมพระเอกหน้าหล่อไม่ใช่ลืมตัวร้ายหน้าหล่อนะคะ ทศกัณฐ์ก็กัดมา 2-3 กระถางแล้วนะคะมีทั้งกอทั้งไม่กอนะคะ เป็นกอไม่กัด ไม่ถ้ากัดนี่ไม่เป็นกอ <laughs> เลือกมานะคะแจ้งมา ชินบัญชรก็กัดมาแล้วมีกระถางเดียว เจ้าจักรพรรดิบอนด่างมีกระถางเดียว ดาวเพียงดิน มีต้นหนึ่งที่จะนำเสนอหมอปริญญาบอนใบกลมป้ายแบบสวยๆอย่างนี้เลยนะคะมีกระถางเดียวนะคะ คือเขามีเพื่อนอยู่แต่ยังไม่โตแต่เอามาจำหน่าย ก่อนนะคะ มีกระถางเดียว นายมั่นปืนยาวท้องละนะคะ เริ่มมาแล้วนะคะนายมั่นปืนยาว เนี่ย2-3 กระถางเนี่ยกัดมาแล้ว ยุบไปขึ้นมาใหม่รับรองมีหัวนะคะ หนุมาน เชิญธงมีกระถางเดียวอันนี้ไม่ถือว่านับนะ มันจะเปื่อยแล้วนะคะ เนี่ยนะคะมีใบหนึ่งหลอดหนึ่ง โจโฉ โจโฉนี่เลยนะคะเริ่มกัดมาแล้วโจโฉใบเขาจะแบบ บิดๆอย่างเงี้ย นะคะปลายใบแหลมเอกลักษณ์ของเขานะคะ มี สีมหาโพธิ์กระถางนี้ใครจะรับเนาะต้นเดียวนะคะไก่ฮาวายก็มีต้นเดียว นางกิรินีเทวีก็มีต้นเดียว อันนี้ก้านเดียวก็จริงนะคะแต่มันเล็กอยู่มีหลอดใหม่มาแล้วนะคะ อะไรเนี่ย ตะเภาแก้วมีกระถางเดียวนะคะกิมิทาเทวีมีเยอะ มีเยอะ อินทรชิตหน้าทองนะคะ รับไปเลยนะคะสวยมาก ท่านเอาไปเลี้ยงดูตอนแก่นี่สวยมากเลยนะคะตอนเขาอายุเยอะเนี่ยจะสวยมากเพชรพันล้านกระดูกสวยๆอย่างเงี้ยนะคะ มีนางวาลี นางวาลีเนี่ยต้นสูงๆอ่ะ ใครจะนำไปทำฟอร์มกอก็ได้นะคะ5ต้นร้อยนะคะ5ต้นร้อยนางวาลีนะคะ เหมือนกันขุนศรีโคชคง ขุนศรีโคชคงนี่ก็เสียดายอยู่เนาะเขากัดสวยเนาะ ถ้าใครจะรับไปทำฟอร์มกอให้ไปเลย5ต้นร้อยนะคะแต่ถอดกระถางนะ5ต้นร้อยคือถอดกระถางนะคะ สีบุรีรัมย์2กระถางนะคะเพชรเจ็ดสีด่างด่างก็โตช้านะคะ นี่อะไรเอ่ย โอ้ยพนาลายของเราสวยมากกระถางหนึ่ง นะคะ มนสวรรค์ มนสวรรค์ก็มี นี่อะไรเนาะ เจ้ากรุงอังวะเจ้ากรุงอังวะ นางพิกุลทองตบท้ายด้วยนางพิกุลทองนะคะตบท้ายด้วยนางพิกุลทอง เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะคะ ขนส่ง KEX เอกชนประมาณ 3-4 วันถ้าอยู่อำเภอเมืองก็จะถึง ประมาณ3วันนะคะถ้าอยู่ต่างอำเภอก็จะประมาณ4วันนะคะอาจจะเร็วกว่านั้นนะคะประมาณนี้นะคะเนี่ยเห็นไหม ไก่ราชาวดีอยู่เป็นกอจะสวยหน้านี้กัดสีสวยนะคะใครจะรับไปทำฟอร์มกอก็รับได้นะคะ อันนี้มันเป็นกออยู่แล้ว ดูนะ เนี่ย1 2 3 4 5 6และจะแตกมาเรื่อยๆอันนี้คือที่เห็นแตกขึ้นมานะคะ6กระถาง ใครจะรับต้นนี้ ขายกระถาง6ดีกว่า ไก่ราชาวดีกระถางนี้นะคะรวมส่ง260 บาทแล้วกันนะคะ กระถางไซส์8กระถางไซส์8นับให้ดูแล้ว1 2 3 4 5 6นะคะ6หน่อ6ก้านเนี่ยนะคะ6ต้น โอเค260รวมส่ง อันนี้ต้องตัดต้นนี้ออก เนี่ยอันนี้แต่อันนี้สูงนะ สูงมาก ถ้ากระถางนี้ก็ขอเป็น280แล้วกันเนาะรวมส่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ย จะขึ้นมาเยอะอยู่ <laughs> มา ไก่ราชาวดีนะคะ280เอาแบ่งกันไปนะคะ280เอามาดูกระถางนี้เริ่มช่องเทเลยเริ่มมาขายกระถาง8แล้วนะเผื่อใครสนใจนะคะนี่เห็นไหม ไก่ราชาวดี อันนี้ไก่ฝรั่งกำลังขึ้นมาค่ะ1 2 3 4 5 6กำลังขึ้นมา แต่ฟอร์มยังไม่สวยเหมือนไก่ราชาวดีเนาะ เอา200ลดให้10 บาท 250รวมส่งเสียดายเพราะยังไงมันก็ต้องเท่ากันน่ะต่อให้มันต้นมันมีนิดเดียว แต่ค่าส่งมันก็เท่ากันน่ะนะคะ ฮะเป็นกำลังใจ250ถ้าใครจะรับ อันนี้ก็เหมือนกันไก่ราชาวดีอันนี้ก็ต้นเขาเยอะนะ1 2 3 4 5 6 7ทยอยขึ้นมานะคะ250ก็ได้ตัวเนี้ยเนี่ย แต่ถ้าอยู่นานไปกว่านี้ไม่ได้นะ สวยมาก อันนี้นางเสือดาว นางเสือดาวเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย นี่อันนี้เราทำฟอร์มกอเองนะคะ นางเสือดาวต้นนี้200 250ก็ได้นะคะรวมส่งนะคะ จัดไปจัดไปนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ